การโคจรมาเจอกันของพระเอกดังจากสองฟากโลกระหว่างหนุ่มไทย ไบร์ท วชิรวชิญ์ ชีวอารี และพระเอกหนุ่มฮอลลีวูด Taylor Zakhar Perez Taylor Zakhar Perez ณ ลอนดอนแฟชั่นวีคของแบรนด์ Burberry อลังการสมแบรนด์ลักชูรี่สำหรับงานแฟชั่นโชว์ Burberry Summer 2024 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2023 ที่ผ่านมาณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในลอนดอนแฟชั่นวีคที่ขนเหล่าคนดังทั่วโลกมารวมกัน และอีกหนึ่งการโคจรมาเจอกันที่ทำเอาหลายคนร้องว้าวไม่ใช่น้อย สำหรับของไบร์ท วชิรวชิญ์ ชีวอารี ที่เดินทางไปในฐานะ Global Ambassador ของแบรนด์ Burberry ที่ปรากฏภาพกระทบไหล่ Taylor Zakhar Perez Taylor Zakhar Perez พระเอกหนุ่มสุดฮอตระดับฮอลลีวูดที่เพิ่งจะฝากผลงานผ่านภาพยนตร์สายวายอย่าง Red White and Royal Blue กรี๊ดหนักกว่าเดิมเมื่อทาง account X หรือทวิตเตอร์นั้นได้โพสต์รูปคู่ของทั้งสองคน พร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่า Alex X สารวัตรซึ่งเป็นชื่อตัวละครจากบทบาทชื่อดังของทั้งสอง อย่าง Alex เป็นชื่อตัวละครที่ Taylor แสดงในเรื่อง Red White and Royal Blue และสารวัตรคือชื่อจากในผลงานการแสดงของไบร์ทจากซีรีส์เพราะเราคู่กัน นั่นเอง